สวัสดีครับ ผมเติ้ลนะครับวุฒิชัยคำฉ่ำเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัททรูนะครับ วันนี้นะฮะเติ้ลมาแจ้งสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าทรูนะครับ ทั้งเป็นระแบบรายเดือนแล้วก็เติมเงินนะครับ วันนี้เป็นลูกค้าทรูนะฮะรับสิทธิพิเศษ รับอินเทอร์เน็ตเพิ่มทุกวันนะครับ วันละสองกิก สูงสุด หกสิบ กิกต่อเดือนนะครับ ผ่านแอป TrueID นั่นเองนะครับ รายละเอียดการโหลดแอปคลิกที่ คิว อาร์ Code ขวามือนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาแล้วก็สามารถรับอินเทอร์เน็ตได้ทุกวันนะครับ วันละสองกิกนะครับ เราจะได้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องเวลาอยู่ด้านนอกนะครับผม ก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเติ้ลจะแจ้งวิธีการรับนะครับว่าเข้าตรงไหนและดูจากตรงไหนนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นจากหน้าจอให้นะครับ อย่างแรกเราเลยนะครับ เราต้องเข้าแอป TrueID นะครับผม ขึ้นมานะครับ เราก็เลื่อนดูแอปพลิเคชันในแอปพลิเคชันเนี่ยในส่วนของแอป TrueID เนี่ยเราก็สามารถดูคอนเทนต์ต่างๆ แล้วก็สามารถดูนงดูหนังผ่านแอปตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นลูกค้า True อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถรับสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Privilege ต่างๆนะครับ ผ่านในตัวในส่วนของตัว ไอ ดี นะครับผม ถ้าเสียงไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาวิธีการรับกันเลยนะครับ จริงๆเราสามารถคลิกตรงไหนก็ได้ครับ เมนูไหนก็ได้นะครับ มันจะมีเมนูที่เขียนคำว่าลูกค้า Truemove H ครับ รับอินเทอร์เน็ตไปดูหนังฟรีนะฮะ คลิกเลยครับผม สองคลิก จากนั้นเนี่ยนะครับ มันจะแจ้งว่ายินดีด้วยครับ คุณได้รับอินเทอร์เน็ตนะครับผม เนี่ยครับก็จะเป็นขั้นตอนในการรับนะ TrueID รับเน็ตฟรีทุกวันวันละสองกิกนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาดูนะครับผม ถ้าท่านใดนะครับสนใจติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ แล้วดูคลิปนี้และเป็นประโยชน์ก็สามารถโทรมาหาเต้นได้ที่ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด แปด ห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า นะครับ เรามีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตบ้านที่แถมซิมให้ด้วย เล่นทั้งในบ้านก็ได้นอกบ้านก็ได้ มีกล่องหนังให้ดูด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูครับ สวัสดีครับ